ครับเปรียบเสมือนธรรมเนียมของการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์หรือรายการ
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีอะไรหลุดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ถูกต้องพี่
เพื่อความเฮฮาบอมนี่มีเยอะเหมือนกันแล้วเราอะ
ใช่ โอ้โหอย่าไปพูดถึงบอมอย่างเดียวพี่เยอะ
เยอะยังไง
ไม่เคย อ่ะชื่อและชื่อมาหนึ่งแล้วจำชื่อป้ายคนหนึ่งมาใส่ป้ายคนหนึ่งเงี้ย
อ่า
ชื่อร้านจำจังหวัดนู้นมาใส่จังหวัดนี้
อ่า
ขนาดเส้นทางอ่ะพูดจริง
ก็ไปกันเยอะไง
เส้นทางอ่ะผ่านมาโลเดียวพี่ก๊อฟยังจำไม่ได้คิดดูดิ
หลับไงก็หลับตอนนั้นหลับอยู่
คนอะไร ไม่ได้หลับไม่เคยรู้ถ้าไม่มี จี พี เอส ก็จะไม่มีก๊อฟโซคูนะครับบอกได้เลยครับ
อ่าแน่นอนครับเราต้องใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์นะฮะส่วนบอมบอมก็จะติดเรื่องของการพูดที่
ใช่
ถ้าเกิดพูดแบบนี้คุยกันไปเลยเนี่ย
ใช่
บอมนี่โอมาก แต่ถ้าให้บอมอ่าน
บอกแล้วมันอยู่ที่คารม
สามชั่วโมงยังไม่เสร็จตอนนั้นให้ให้พูดถึงผู้สนับสนุนรายการนะฮะ
อ่า
เริ่มพูดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเสร็จประมาณเกือบเที่ยงคืน
พี่พี่ก๊อฟก็พูดแต่ของพี่ก๊อฟดีไง
มา ไม่พี่ พี่ก็ไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วหรือเปล่า
พลาดเดี๋ยวก็รู้ไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อ่ะ อ่ะไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเยอะกว่ากัน
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครจะผิดเยอะกันไปดูครับ
นะฮะถ้าใครที่อยากจะเข้ามารับประทานอาหารที่ร้านนี้นะฮะก็สามารถมาได้ง่ายๆนะครับถ้าคุณมาจากกรุงเทพนะฮะ คุณตรงมามุ่งหน้ามาจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะคุณจะผ่านบ้านโป่งใช่ไหมฮะหลังจากนั้นนะครับคุณก็จะผ่านอำเภอท่ามะกาอยู่แล้วนะฮะพอผ่านอำเภอท่ามะกาปุ๊บเนี่ย พอไปถึงโรงพยาบาลมะการักษ์นะครับเจอสี่แยกไฟแดง
สามแยกสามแยก
ตรงไปอีกประมาณสามแยกเอาใหม่นะครับพอผ่านอำเภอท่ามะกานะครับคุณจะเจอกับโรงพยาบาลมะการักษ์นะครับตรงไปอีกนิดนึงจะเจอสี่แยกนะครับ
อ่า สามแยกตีอีกแล้ว
สี่สามสอง
นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอฝากฟาร์มนกกระจอกเทศ
ทะเลน้ำจืด
ครับ นะเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ฮะ
อ่ะฮะถุย
บอกอายุได้ไหมครับว่ากำนันยูนี่เท่าไหร่ตอนนี้ยี่สิบเก้าโอ้โห
ยี่สิบเก้า โอ้โห
แม่เจ้า ยี่สิบเก้าเป็นมาสี่ปี
เป็นมาสี่ปีไปตั้งแต่อายุยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบห้า
เป็นมาสี่ปี ไอ้ยี่ห้า ยี่ห้ายี่ห้ายี่หกอ่ะ
คือตกตก
เออตกเลขช่วงนั้นไปแล้วช่วงนั้นไม่ค่อยตั้งใจเรียนเออช่วงนั้น
คืออังกฤษกูว่าตกอ่ะ เลขก็ตกอีก
ครับ
อยู่หน้าวัด
ตอนนี้อยู่หน้าวัดวัดอะไรนะฮะ
วัดเขายี่สาร
วัดเขาอีสานนี่แหละ
ชื่อวัด
เขาเขายี่สาร
วัดเขายี่สารนะครับ
<laughs> เออใช่
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับลุงยุทธแล้วนะฮะเป็นลุงยุทธเป็นเจ้าของสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอขออีกทีได้ไหมไม่คมเลยเมื่อกี้
ขอบคุณมากครับสำหรับเออ ขอขอบคุณสำหรับทริปนี้นะฮะ
และสำหรับทริปนี้
ชุด safety จาก
ชุดและอุปกรณ์ safety
ชุดและอุปกรณ์ safety ชุดและ safety ทุกอย่างนะฮะของ
เฮ้ย
Panda Shop นะฮะ
แพนด้าไรเดอร์
ต้องขอขอบคุณชุดและอุปกรณ์ safety จาก Panda Rider นะฮะ ขอขอบคุณขอบขอบคุณมาก ห้าสี่สามสองและสำหรับทริปเอาใหม่พี่ห้าสี่สามสอง
นี้ไม่เหรอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึกๆก่อนเว้ยหายใจเข้าลึกหลับตาหายใจเข้าลึก
โอเค
เข้าออกรอบนึงก่อนแล้วก็อ่ะเอาใหม่
อ่ะ
หิวข้าวหรือเปล่า กินข้าวก่อน
ไม่ใช่ฮะ ห้าสี่สามสอง และสำหรับทริป เอาไหมพี่ เป็นอะไรวะเนี่ย สำหรับวันนี้พวกเราสองคนและ TrailFinder ขอตัวลาไปก่อน พบพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับกินกินกิน
โหก็รู้ว่าพูดยาวพูดไม่ได้จะให้พูดทำไม
เออพูดดีแล้วพูดมั่ง
เฮ้ยพูดดีพูดดีหัดพูดมั่งเออ
โอ้ เดี๋ยวค่อยว่า
เฮ้ยหมดแล้วไม่ต้องกิน
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ไปรอที่รถ
พี่ก๊อฟเป็นคนขี้ลืมใช่ไหม
เออไม่แค่ลืมชื่อลืมอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
ผมไปเจอยามาสุดเด็ดเลย เด็ดจริง
เดี๋ยวยาขี้อาการขี้ลืมนี่มียาด้วยเหรอ
ๆมียา
ใช่
มันต้องกินยาพี่
ช่วยได้
ช่วยได้คือว่าตื่นเช้ามาพี่จะจำอะไรได้ทุกอย่าง
บอมกินด้วยเหรอ
ผมว่ากินเนี่ยก็จะไม่งั้นผมจะจำได้ไง
ใช้อยู่ อ๋อ
เวลาเขาพูดชื่อว่าพี่คนนี้ชื่ออะไรผมจะตอบก่อนพี่ก๊อฟเลยเห็นไหม
เออเออเออถึงว่า
ผมจะจำได้เนี่ยใช่
มันเป็นเม็ดเป็นน้ำกินไง
เออ
เป็นไงเป็นเม็ดเป็นน้ำกินกิน
มันจะไม่ได้วะ
จำไม่ได้เอ้า
จะไม่ได้ แต่มันกินง่ายจริงนะ
กินง่ายเหรอ
เออมันเด็ด
เออ
ยังไงมันเด็ดแน่ๆ
เด็ดด้วย
คือกินแล้วแบบว่าพี่แบบจะจำอะไรได้ทุกอย่าง
จำได้เอาราคาแล้วกันราคาเท่าไหร่
ใช่ ก็จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้
เออ แต่แม่งดีจริงนะ
ดีจริงๆเหรอ
แต่ดีจริงๆ
เหรอเหรอ
เชื่อผมพี่ต้องลองกินเพราะพี่เป็นคนที่ขี้ลืมอ่ะ
ไปซื้อที่ไหนมาพี่จะได้ไปดูเอง
มันก็จำไม่ได้อยู่ดีอะ
เอาอย่างนี้
ทำไม
เอามาป่ะเก็บไว้ที่ไหนเอามาให้พี่ดูเลยดีกว่า
มันในรถอยู่ที่บ้านจำไม่ได้อะจำไม่ได้
เออไม่เป็นไรหรอกงั้นพี่ก็ไม่กินแล้วล่ะ
ทำไมมันก็ดีจริงนะ
เออเก็บไว้กินก่อน
ลองดูลองดูยังไง
เอาไปหาเจอเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันแล้วกัน
ยังไงก็ลอง ลองไปดูที่บ้านผมมันดีจริงๆมีที่บ้านแน่นอน
มีที่บ้านแน่นอน มั่นใจว่าอยู่ที่บ้าน
ก็จำไม่ได้อะพี่ จำไม่ได้
ว้าโอ๊ย
เออ มันจำไม่ได้อ่ะ
มึงไม่เชื่อแล้ว
เออมันดีจริงๆนะ
เออจ้ะเอากินเยอะๆแล้วกันไปกินเยอะๆอาจจะยังกินไม่พอแล้วเราอ่ะ
แต่แม่ผมบอกมาแม่ผมบอกมา เขาบอกให้กินเช้าเย็น
แล้วกินบ่อยไหมเนี่ย
ก็จำไม่ได้อยู่ดี
เอาพอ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 
จำไม่ได้
เอาเก็บไว้กินคนเดียวแล้วกัน
เออเออเออ
เออเออเอานะฮะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผ่านไปแล้วปีที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยวกันมาเยอะแยะมากมายประทับใจสุดๆนะฮะ
อ้าว ครับ
แต่ว่าปีต่อไปเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยนะฮะเราจะจัดการท่องเที่ยวที่แบบว่าเต็มอิ่มยิ่งกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นความสนุก
ครับผม ครับ
ความฮา
ครับ
ความมันหรือบอมก็จะโดนแกล้งหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับบอมสุดยอด
จำไม่ได้จำไม่ได้
เรื่องนี้ <laughs> ไม่ได้อะไรเรา
จำไม่ได้เอาละโอเคโอเคมาจัดรอบนี้จัดเลย
เออเราก็จะเต็มที่ เราเต็มที่กว่าเดิม
ครับผม
นะครับสนุกยิ่งกว่าเดิมโดยเฉพาะนี่นะฮะ Panda Rider ก็ยังคงจะสนับสนุนรายการเราต่อไปนะครับจะได้พบกับชุดอุปกรณ์ดีๆแบบนี้ในรายการของเราอย่างแน่นอน
ครับ ครับผม แล้วรถใหม่ๆครับแล้วรถใหม่ๆครับ
ไม่น่าจะมีรถแบบดูคาตี้อะไรแบบนี้มาในรายการหรือเปล่าอะไรต้องเตรียมติดตามดู
ใช่ครับ แล้วมีมีผู้หญิงนั่งข้างหลังครับ
มีผู้หญิงนั่งหลัง
ที่พี่ก๊อฟขอไปวันนั้นที่ขอขอไป
เออที่บอมเอามาด้วยนั่นน่ะนะ
เออเออที่เอามาคู่กันเลยที่นั่งคู่กัน
เออ แต่พี่ไม่ยุ่งแล้วนะพี่บอกพี่เล่นมุกอะนะเออพี่เล่นมุกพี่เล่นมุก
อ๋อเล่นเล่นมุก อู้แต่ก็ไปก่อนเลยนะกอดก่อนเลยอะ
บ้าไม่มีหร เอาละครับยังไงก็ขอติดตามชมกันในปีนี้แหละฮะเทปต่อไปก็จะพบกับ
ครับผม
การท่องเที่ยวที่เด็ดกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
นะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไว้ให้บอมเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นพระเอกของช่วงสุดท้ายนี่เลย
มีอีกเหรอ
เราจะรวมคลิปเด็ดๆที่บอมโดนแกล้งมาทั้งหมดในปีนี้ ให้คุณผู้ชมดูอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกัน
ยัง ยังมีอีกเหรอฮะ
เอาแน่นอน ไม่ว่าบอมจะเจ็บมากเจ็บน้อยเราเก็บไว้หมด
ทำไมถึงทำกับฉันได้ โกรธเคืองใครแล้วก็ไม่แก้แค้นนั้นคืนแก่เขา ใจเธอกลับเอาแค้นมาระบายให้ฉันรักกรรม ฉันทำผิดอะไรไป เธอจึงได้แกล้งกระทำให้ฉันชอกช้ำ ฉันรักเธอรักเธอทุกอย่าง ทำไมถึงทำกับฉันได้